มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะ เป็นเรื่องของ วันเวลา นะ คือทุกคนเราเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยย่อมจะมีวันเวลา นะที่เท่ากัน นะ ไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจน นะไม่ว่าจะเป็นผู้ดี หรือจะเป็นยาจก นะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนนะ ก็มีวันเวลาที่เท่ากัน นะก็คือ วันนี้ นะ วันพรุ่งนี้ นะแล้วก็วันวานนี้ นะ ถ้าเป็นภาษาธรรมก็หมายถึงว่าเวลาปัจจุบัน เวลาในอดีต นะก็เวลาในอนาคต ตอนนี้2วันเนี่ยในชีวิตนะ ที่เราไม่สามารถ จะทำอะไรได้เลย ก็คือ เมื่อวานนี้ กับวันพรุ่งนี้ นะ มีเพียงวันเดียวที่เป็นวันที่ดีที่สุดที่เราสามารถจะทำอะไรก็ได้ นั่นก็คือวันนี้ นะ พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่า นะเวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลา ปัจจุบัน นะเป็นเวลาที่เหมาะสม สำหรับจะประพฤติปฏิบัติ จะตามเห็นความเป็นจริง นะ จะสร้างกุศล นะ จะสร้างบุญ นะก็คือเวลาณปัจจุบัน ส่วนเวลาในอดีต เป็นเวลาที่ล่วงไปแล้วนะสิ้นไปแล้วเนี่ย เราอย่าไปคำนึง นะ และเวลาที่ยังมาไม่ถึงนะเวลาในอนาคต ก็อย่าไปกังวล นะ ให้ทำเวลาปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเวลาปัจจุบันคือวันนี้ดี เวลาในอดีต ก็คือวันนี้ก็จะดี และเวลาในอนาคตคือพรุ่งนี้ ก็จะดีนะ ดังนั้นสรุปว่านะ2วันในชีวิตที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะก็คือ เมื่อวานนี้ กับวันพรุ่งนี้นะ มีเพียงวันเดียวเป็นวันที่ดีที่สุดนะที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ นั่นก็คือวันนี้ นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไป นะและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ